สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ
บอลลงแม่งล้างแล้วบอล นู่นมันอยู่นู่นปลาไหลอ่ะ
ไหน มุมไหนมุมไหนบอกไป เอ้ยมีบ่ ดินแห้งขนาดนี้ยังมีปลาไหลอยู่บ่
ตรงนู้นตรงนู้นไม่แห้ง
เหรอ
เออเขาบอกตรงนู้นตรงนู้น
ลงไปแล้วครับ เฮ้ยจิ้มดูก่อนดิ ว่าไม่จิ้มเลยอ่ะ
ตรงนั้นไปตรงนั้นตรงนั้นน่ะไหนเปลี่ยน
สระเก่าครับ ไม่ควรประมาท หุ้ยน้ำแห้งขนาดนี้ยังมีว่าปลาไหล เตรียมถังสีมาอย่างดีครับเอาถังจาระบีถังน้ำมันเครื่อง เพื่อมาใส่ปลาไหลครับ โอ้ยปลาไหลเยอะแยะเลย <laughs> ไหนปลาไหลเยอะแยะเลย เต็มครูแล้วปลาไหลอ่ะ <laughs> ตัว <laughs> จากอยู่ไส
เออนั่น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 มีรุ่นมีรุ่นมีรุ่น
เฮ้ยไม่มีหรอก โมโมโม ขี้โม โอ้เออมันน่ามีเลยพูดถึงอ่ะ
มีหรือเปล่า
ปลาไหลต้องเป็นหัวจรวดแล้วถ้าดินแบบเนี้ย
ไม่ใช่ปั๊บปั๊บขึ้นฟ้าเลย
ถ้ามันมุดได้จะเป็นหัวจรวดแล้วปลาไหลอ่ะ ดินแข็งยิน
โอ้มีเหรอ มันน่าจะแห้ง
มีดอก หมดแล้ว มันไม่อยู่ลึกขนาดนั้น สรุปแล้วมันแห้ว โอ้ยมัน
ลูกล่างเหรอวะมันว่า
เออ
ลูกล่างเลยเนาะ โอ้โหนั่นเดี๋ยวปลาไหลอ่ะ นั่น โอ้ตัวยังไงเลยปะ โอ้ตัวยังไงเลย
<laughs> ปลาไหล
เป็ดต้มเป็ด
อ่ะพอแล้วไม่มีแล้ว โบเบ
เขาบอกว่า ต้องได้ก่อนค่อยไปวิ่งเอามา
โอเคครับ ไม่มี ปลาไหลไม่ได้อยู่ลึกขนาดนั้นหรอก